ครับพี่น้องนะครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับพาพี่น้องมาตรวจเบิ้งแปลงนาครับพี่น้อง นาแปลงนี้พื้นที่แปดไร่ครับพี่น้องนะครับ ใช้พันธุ์ ข้าวปลูกสองร้อยห้าสิบกิโลครับพี่น้องนะครับ เป็นข้าวเหนียวสันป่าตองครับพี่น้องนะครับ นะปัญหาของนาแปลงนี้ก็คือน้ำบ่เสมอครับพี่น้องนะครับ มีหม่องสูงหม่องต่ำนะครับ ก็เลยต้องเฮ็ดคันนาไว้แบบสมัยโบราณ ยังบ่มีงบ ปรับปรุงนาพี่น้องปรับให้เป็นนา ที่เสมอกันนะพี่น้องนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาน้ำบ่ฮอดนะพี่น้อง นะครับหญ้ามันก็จะขึ้นนะพี่น้องนะครับ เวลา น้ำบ่พอหญ้ามันก็สิขึ้นพี่น้องนะครับเนี่ย คือปัญหาของนาแปลงนี้นะครับหญ้าก็ขึ้น ทั้งหญ้าข้าวนกนะครับ หญ้าข้าวนกนะครับ กก นะครับ อันนี้ กกสายครับพี่น้องตัวนี้นะครับ กกทราย นะครับตัวนี้กกทรายพี่น้องนะครับ นะครับ นะครับ อันนี้ นะครับเม็ดกลมๆเนี่ยพี่น้องเหลืองๆเนี่ยครับ กกขนากครับพี่น้องตัวนี้กกขนากนะพี่น้องเด้อเอากกขนากนะครับ อันนี้พี่น้องนี่ครับเม็ดกลมๆน้อยๆเนี่ยพี่น้องนะครับนี่เขาเรียกหนวดปลาดุกพี่น้องเนี่ยนะครับหนวดปลาดุกนะครับ หนวดปลาดุกนะครับ บางคนก็ที่เอิ้น หญ้าไข่เขียดนะครับพี่น้องนะครับเนี่ยพี่น้องนะครับเนี่ย พี่น้องนะครับ นี่พระเอกตัวร้ายพี่น้องเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับนี่คือหญ้าข้าวนก นะครับหญ้าข้าวหญ้าข้าวนก หรือหญ้าพุ่มพวงนะพี่น้องเห็นไหมพี่น้องเนี่ยนะเนี่ยนะครับ ความสูงนะครับพี่น้องนะครับอาจจะถึงร้อย แปดสิบเซนติเมตรพวกนี้พี่น้องนะครับถ้าเกิดมันเจริญเติบโตดีๆพี่น้องสูงๆพี่น้องเนี่ยนะครับเนี่ยเวลามันแก่ก็จะเป็นเม็ดสีน้ำตาลแล้วก็ร่วงลงใส่นาเฮา นะครับเพราะฉะนั้น ขั้นตอนการปั้นนานะครับแช่น้ำไว้นะครับให้น้ำมันท่วม นะครับ ท่วมแปลงนาแล้วก็ระบายน้ำทิ้ง ก็สำคัญกับที่ซอยเฮา เอาเมล็ดหญ้านะพี่น้องเอาไปทิ้งออกทิ้งจากแปลงนาเรานะพี่น้องเนาะ นาแปลงนี้นะครับแปดไร่นะครับ มันต้องใส่ข้าวปลูกจริงๆแล้วก็นี่แหละพี่น้องนะครับ ต้องใช้ ข้าวปลูกยี่สิบห้ากิโลกรัม ต่อไร่กับประมาณสองร้อยกิโลกรัมต่อไร่แหละพี่น้องนะครับ พอดีเตรียมข้าวปลูกไว้ นะครับมันเหลือก็เลยใส่ นะครับอัตราสองร้อยห้าสิบกิโลกรัมต่อไร่ก็คือซ้ำนาแปลงถึงพี่น้องนาแปลงถึงมัน สิบไร่ก็ใช้สองร้อยห้าสิบกิโลกรัม นะครับ นาแปลงนี้นะครับ นะครับเป็นพื้นที่นาจริงๆอ่ะนะพี่น้องมันก็ เก้าไร่กว่าพุ่นละพี่น้องนะครับแต่มันหัก นะครับนั่นนี่ออกในพื้นที่ นะครับ คนเฮ็ดนาคนเก่าเพิ่นเพิ่นว่ามันเป็นแปดไร่ก็เลยใส่แปดไร่พี่น้องนะครับเป็นการคำนวณ นะครับนะครับจริงๆแล้วนะครับพื้นที่ผมเบิ่งแล้วนะอาจจะถึง เก้าไร่ดอกพี่น้องนะครับแต่เฮาก็ใส่ใส่พื้นที่แปดคำนวณ นะครับเวลาบอกรถเกี่ยวเพิ่น นะครับ เคยเคยเอาโดรนมาจับพี่น้องนะครับคือนาแต่ละแปลงตามเอกสารเนี่ย กับที่นาจริงเนี่ยบางทีมันก็บ่ค่อยตรงนี่พี่น้องผมเอาโดรนนะครับพี่น้องมาฉีดยาอยู่ ปีนึงแล้วลองจับพื้นที่เบิ่ง ก็ประมาณแปดไร่กว่าแหละพี่น้องนะครับก็เลยใส่อัตราแปดไร่ นะครับ ใส่ใส่ปุ๋ย รอบแรกไปตอนอายุหนึ่งเดือนพี่น้องเป็นปุ๋ยยูเรียนะครับสี่หกศูนย์ศูนย์หนึ่งเอ่อสองกระสอบ นะครับแล้วก็ช่วงประมาณหกสิบวันก็ใช้ยูเรียหกศูนย์ศูนย์ สองถุงแล้วก็ ปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าอีกสองถุงครับพี่น้อง ตอนแรกตั้งใจว่าสิใส่ปุ๋ยแต่งหน้าเป็นสี่หกศูนย์ศูนย์อีก สักสองถุงพี่น้องแต่ว่าเบิ่งจากเขาแล้วเขามันก็ นะครับสวยงามนะครับพี่น้องนะครับแต่กอดี ก็เลยอาจสิบ่ใส่ได้พี่น้องกับคงสำเนียพี่น้องเนาะนะครับ นาแปลงนี้นะครับ หว่านวันที่หนึ่ง มกราคมสองห้าหกหกนะครับพี่น้อง ส่วนนาแปลงทึงนะครับหว่านวันที่ยี่สิบ ธันวาคมสองห้าหกห้านะครับห่างกันสิบมื้อพี่น้องนานาแปลงทึง สิบไร่นะครับอายุข้าวเก้าสิบวันนะครับ นาแปลงนี้พื้นที่แปดไร่นะครับ อายุข้าวแปดสิบวันนั่นว่าพี่น้องนะครับห่างกันสิบมื้อพี่น้องนะครับห่างกันสิบมื้อนะครับ ปัญหาของนาแปลงนี้ก็คือนี่นะพี่น้องนะครับ น้ำมันบ่น้ำมันบ่เสมอหนึ่งสองน้ำมันขาดพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้นะครับเกิดวัชพืช คือ เวลาเฮา นะครับเข้าได้ประมาณสัก เจ็ดวันนะพี่น้องนะครับบางทีก็ต้องสูบน้ำหาดรอบที่หนึ่ง พอเข้าสิบห้ามื้อก็สูบอีกรอบที่สองพี่น้องใช่นะครับพอรอบที่สามก็ที่ต้องสูบน้ำขังเลยพี่น้อง ที่นี่ปรากฏว่าที่นี่น้ำบ่พอพี่น้องนะครับสูบน้ำบ่มี ก็เลยเฮ็ดให้หญ้าวัชพืชมันเกิดพี่น้องเห็นบ่ครับพี่น้องเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ น้ำบ่พอพี่น้องเนี่ยครับน้ำน้ำบ่พอนะครับ นะพี่น้องนะครับ อันนี้คือกกหยังพี่น้องเอา กกหยังนะครับเนี่ย ตัวนี้กกทรายเด้อพี่น้องเด้อกกทรายกกทรายนะครับกกทราย อันนี้กลมๆพี่น้องเอากกหยังครับเนี่ย ตัวนี้กกขนาดได้พี่น้องเด้อกกกกขนาดนะครับ ไอเม็ดกลมๆเนี่ยครับพี่น้องเอา เม็ดกลมๆนี่นะครับ เขาเรียกหนวดปลาดุกได้พี่น้องเด้อหนวดปลาดุกครับพี่น้องนะครับ นะครับ ส่วนไอไอตัวร้ายนี่คือ หญ้าข้าวนกนะครับหรือหญ้าพุ่มพวงได้พี่น้องเด้อนะครับพี่น้องเนี่ยปัญหาของนาแปลงนี้ นะครับก็คือ นาบ่เสมอนะครับ น้ำ บ่พอ นะครับเฮ็ดให้เกิดหญ้าครับพี่น้องเนี่ยนะครับพี่น้องนะครับเนี่ย เนี่ยเบื้องหน้าเพิ่นทางซ้ายมือพี่น้องเนี่ยอายุ เก้าสิบวันนะครับซ้ำนาแปลงเทิงของเฮาเนี่ยพี่น้องเนี่ย นาเขียวเขารู้แล้วว่าเขียวปื้นเนี่ยเขียวยูเรียพี่น้องนะครับ ถ้าเขียวอ่อนๆธรรมชาติต้องเขียวทั้งของเขาเนี่ยพี่น้องนะครับเนี่ย นะครับเขียวอ่อนๆนะครับทั้งเขียวปื้นนะพี่น้อง ยูเรีย นะครับสี่หกศูนย์ศูนย์แน่นอนพี่น้องเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยของเพื่อนพี่น้องข้าวเก้าสิบวันกำลัง กำลังยิงแขวพี่น้องนะครับ เนี่ย นะกำลังยิงแขว นะครับ กำลังออกรวงพี่น้องกำลังออกรวงนะครับเนี่ย มาเดินตรวจแปลงนาพี่น้องนะครับ มาเดินตรวจแปลงนานะครับเนี่ยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญพี่น้องนะครับต้อง ห้ามไม่ขาดน้ำพี่น้องนะครับ ข้ากำลังจะออกรวงเอ้า อีกตัวหนึ่งพี่น้องนาแปลงเทิงบ่มีนะครับอันนี้คือ อย่างพี่น้องเนี่ยนะพี่น้องเบิ่งดูเอา นะครับเนี่ย นะครับ เนี่ย นะครับพี่น้องเด้อเอ็อีกตัวนี้นะครับเพิ่มอีกตัวหนึ่งพี่น้องเด้อ อันนี้เขาเรียกตาลปัตรฤาษีได้พี่น้องเด้อนะพี่น้องเอิ้นนี่ถือครับพี่น้องนะครับบางคนก็เอาไปกินกับน้ำพริก พี่น้องตาลปัตรฤาษีนะพี่น้องเด้อนะครับเนี่ยตาลปัตรฤาษีครับเนี่ย ตาลปัตรฤาษีครับ นะครับเดี๋ยวจะเอาไปเลี้ยงหอย พอดีหมูพวกอยู่หนองบัวลำพูนะครับเพิ่นให้พัน หอยปังมาพี่น้องนะครับก็เลยเอาไปเลี้ยงใส่ไอ้ถังไว้อยู่บ้านพี่น้องนะเดี๋ยวเขาไปเบิ้งไปชมน้ำกันนะครับ เขาไปเบิ้งไปชมน้ำกันนะครับ นะครับ เนี่ยอ่ะ นี่คือตาลปัตรฤาษีได้พี่น้องเด้อเออนี่ถือพี่น้องนี่อยู่ในอยู่ในแปลงนาผู้ใดมีครับเนี่ยบางแปลงบ่มีพี่น้องนี่ ตาลปัตรฤาษีคล้ายๆตาลปัตร ใบเพิ่นพี่น้องนี่เห็นบ่ครับนี่นะครับอ่ะ ตาลปัตรฤาษี เนี่ยพี่น้องนะครับที่เกิดบางเป็นเป็นบางแปลง พี่น้องเอา จะเอาจะเอาไปเลี้ยงหอยพี่น้อง เอาไปเลี้ยงหอย หอยปัง เลี้ยงไว้อยู่บ้านพี่น้องเนี่ยหอยปังเอา ไปพี่น้องเดินต่อเดินต่อเนี่ยครับตาลปัตรฤาษี นะครับ เนี่ยพี่น้องนาของนาเคียนพี่น้องอยู่ซ้ายมือนี่นะครับ นาของนาเคียนก็เจอปัญหาเดียวกันนะพี่น้องก็คือ หญ้าข้าวนกนะพี่น้องนะครับหรือหญ้าพุ่มพวงเนี่ยของเขาทั้งขวามือพี่น้อง ถ้าเทียบเบื้องกับยังหน่อยก็เพิ่นอยู่พี่น้องถ้าเกิดเทียบ นานาเคียนนะครับเนี่ยเป็นป่า ของเขากับมีอยู่พี่น้องหักบ่หลายพี่น้องเนาะของเขาจะเป็น นะครับเป็น กกซ้ายนะพี่น้องของเขานะกกซ้ายกกซ้ายนะครับ สบายดีทุกผู้ทุกคนนะพี่น้องเด้อนะครับ พามาเบิ่งตรวจแปลง ต้องเดินตรวจได้พี่น้องการเกษตรทำนา ต้องใจรักได้พี่น้องนะครับโอ้ใจบ่รักไว้เลยพี่น้องไอ้ไผ ว่านบ่มักตากแดดเนี่ยพี่น้องเบิ่งดูแนว หน้าแปลงข้างๆนี่พี่น้องเนี่ยเนี่ยครับ เจอปัญหากกพี่น้องนี่นะครับ ทางซ้ายมือเนี่ยเจอปัญหากกขนาดพี่น้องเม็ดกลมๆเนี่ยพี่น้องเนี่ยนะครับกกขนาดนะครับ ของเขากับบ่เท่าใดพี่น้องบ่เท่าใดบ่เท่าใดของเขานี่เป็นกก กกซ้ายนะครับ นะครับที่ ช่อดอกเขาที่เป็นคล้ายๆนะครับคล้ายๆสนแผงอะพี่น้องนะครับนั่น นะครับของเขาก็เริ่ม บางส่วนพี่น้องเริ่มออกรวงก็มีนะครับแต่มันเป็นส่วนหน่อยนะครับ นะครับต้องเป็นสัก ปลายเดือนพี่น้องน่าจะออกน่าจะออกเบิดนะครับพี่น้องออกหลายก็นี้นะครับ เพราะตอนนี้ข้าวอายุแปดสิบวันนะพี่น้องนะครับเบิ้งดูนะ เบิ้งน้ำเขาครับเนี่ย นะครับเดินตรวจแปลงได้พี่น้องเด้อนะครับ สบายดีทุกผู้ทุกคนนะพี่น้องนะนะครับเดินตรวจแปลงนะครับดูแปลงนะ ทางซ้ายมือเนี่ยมันเป็น นะครับเป็นแปลง มันเป็นเป็นนาคุ้มนะพี่น้องนะครับ เป็นแปลงนาต่ำเนี่ยเขาก็เลยต้องเฮ็ดขันไว้พี่น้อง ให้น้ำมันไปทั่วแปลง ทางทางซ้ายมือมันก็เลยได้น้ำ บ่ขาด เขาก็เลยเจริญเติบโตดีพี่น้องแต่ว่ามันบางอยู่พี่น้องเนี่ยนะครับตอนนั้นอากาศเย็นอากาศหนาว นะครับปรากฏว่านะครับเขาบ่ค่อยงอกเขาที่ควร มันก็เลยกลายเป็นเขาบางพี่น้องนะครับ สิได้หน่อยอย่าหลายบันไดกระถาเบิ้งได้พี่น้องเนาะนะครับนะครับ นะพี่น้อง เดินตรวจแปลงนานะครับ เดินตรวจตรวจแปลงนานะครับข้าวเหนียวสันป่าตองพื้นที่แปดไร่ นะครับอายุ แปดสิบวันครับพี่น้องนะครับเนี่ยนะครับเนี่ย พี่น้องหญ้าพุ่มพวงตัวอันตรายพี่น้องนะครับนี่ หรือว่าหญ้าข้าวนกนะครับ คนผลเอื้อนหมาจิ้งจอกท่านแม่ท่านครับ นะครับห่างมาจอกท่านพี่น้องบางคนเนี่ยนะครับ นะครับตัวร้ายพี่น้องตัวร้ายนะครับ นะครับเดินตรวจแปลงพี่น้องเนี่ยตัดหญ้าแล้วพี่น้องมันก็หนาย่าง น้ำบ่ตัดหญ้ามันก็ บ่หนาเบิ้งพี่น้องเลยนะครับนี่เห็นบ่ครับพี่น้องต้องเฮ็ด มันเป็นคันนาโบราณนะพี่น้องตั้งแต่สมัยเพิ่นเฮ็ด รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายพุ่นแหละพี่น้องเฮ็ดไว้เฮาก็เฮ็ดตามเพราะว่าเฮาเพิ่งมาเฮ็ดนาใหม่ ยังไม่ได้ปรับเลยพี่น้องเอ้ยงบประมาณก็ยังยังบ่ค่อยพอนะครับเนี่ย พี่น้องนะครับมาเบิ่งนะครับเนี่ยอันนี้คือ กกขนากนะพี่น้องกกขนากนะครับ นะครับเนี่ย มาเดินตรวจแปลงดู ดูนานะพี่น้องเนาะนะครับ เดินปวดตรวจแปลงดูนานะครับ นะครับ เฮ็ดมือละเล็กละน้อยพี่น้องเอ้ยมาตัดหญ้ากันนะครับมือใดมัน ก็มาตัดตัดแล้วให้มันแล้วพอได้แปลนนะครับ พี่น้องเนี่ยนะครับ พอได้พอได้แปลนนะครับเนี่ย นะครับเนี่ยพี่น้องอ่ะนะครับ เนี่ยพี่น้องนะครับเนี่ยมันต้องเฮ็ดคันนาไว้หลายเพราะเนี่ย คันนาโบราณพี่น้องเอ้ย มีงบเลยที่ปรับนะเป็นแปลงเดียวเลยพี่น้องนี่นะครับนี่ปรับเป็นแปลงเดียวเลยค่อยบ่ขี้คร้านตัดหญ้าได้พี่น้องเนาะ นะครับก็เลยเนี่ยพี่น้องมาถ่ายพี่น้องเบิ่ง นะครับ สบายดีสุขผู้ทุกคนได้พี่น้องเด้อนะครับ